วันแม่ปีนี้ใครที่ไม่อยากให้ของขวัญคุณแม่ซ้ำกับปีก่อนๆ พูนทรัพย์เรามีไอเดียของขวัญที่รับรองได้เลย ว่าต้องโดนใจคุณแม่อย่างแน่นอน และอีกหนึ่งในตัวเลือกของขวัญที่จะถูกใจเหล่าแม่ๆนะคะ คงจะไม่พ้นเครื่องประดับทางเราค่ะ จึงหยิบยกงานเครื่องประดับของทางร้านมาแนะนำกันค่ะ โดยเข็มขัดเส้นนี้นะคะ จะเป็นงานทำมือทั้งหมดทุกขั้นตอน ทางร้านเราค่ะ จะเลือกใช้ช่างฝีมือผู้ชำนาญในเรื่องเครื่องประดับ ออกแบบแล้วก็ขึ้นเรือนต่างๆค่ะ อย่างพิถีพิถัน โดยจะฉลุลายมาให้อย่างดีค่ะ หากนำไปฝากคุณแม่ที่บ้านค่ะ รับรองได้เลยนะคะว่าท่านจะต้องได้ใช้อย่างแน่นอน เพราะว่าเข็มขัดชิ้นนี้ค่ะ ทางร้านเราสามารถนำไปใส่ประดับคู่กับชุดไทย ชุดผ้าลูกไม้ หรือว่าชุดผ้าไหมจิรดาได้เลยค่ะ เพื่อใส่ออกงาน หรือว่าจะนำไปใส่เข้าวัดทำบุญต่างๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ และยังมาพร้อมกับคุณภาพของสินค้าที่มีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างนานมากอีกด้วย ซึ่งสินค้านะคะ จะมีมาให้เลือกถึงสามสีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดเงิน เข็มขัดทอง แล้วก็เข็มขัดนาค หากท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักข้อความหาแอดมินของเราก่อนได้เลยค่ะ โดยทางเรามีบริการดูแลเครื่องประดับให้ตลอดอายุการใช้งาน และยังมีบริการจัดส่งให้ฟรีทุกพื้นที่ในประเทศไทยอีกด้วย พร้อมแถมถุงผ้ากำมะหยี่สีแดงสด ไว้เพื่อให้เก็บเครื่องประดับอีกด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นในด้านการชำระเงิน ทางเราก็มีบริการรับชำระเงินปลายทาง โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย